สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนทุเรียนนี่เลย ที่นี่นะคะเป็นสวนทุเรียนปลูกใหม่ปลูกได้ประมาณ สองสาม วันแล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาบำรุงต้นกันนะคะ เพราะว่าเราตัดรากฝอยข้างล่างลงไปนะคะ วันนี้เราก็เลยใช้ product ของตัวนี้เลยนะคะ เป็นของบริษัทสิงห์เทพนะคะ เราใช้เป็นสิงห์บลูนะคะ ตัวยาตัวนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะ เป็นตัวยาที่บำรุงรากนะคะ ฟื้นรากใหม่นะคะ ทั้งรากแขนงทั้งรากฝอยนะคะ แล้วก็มีอากาศหายใจของรากได้ดีมากด้วยนะคะบำรุงไปยันถึงใบของมันนะคะ จะทำให้ใบเขียวเข้มนะคะ เราจะไปสาธิตการใส่ใต้ต้นกันนะคะ ไปค่ะ วิธีการใส่นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ โดยการเราก็เท ยานะคะ ไปรอบๆต้นหรือว่าหน้าต้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้ ยาของเรานะคะ ซึมไปที่รากฝอยของเรานะคะ แล้วก็อีก สิบห้า วันหรือ สิบ วัน สิบห้า วันนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะว่าใบของเรามีการแตกต่างไปขนาดไหนพัฒนาการของมันดียังไงนะคะ อีก สิบห้า วันเจอค่ะใครสนใจยาตัวนี้นะคะ สามารถไปที่ร้านวิรัตการค้าได้เลยค่ะ หรือใครที่สนใจยาตัวอื่น เป็นยาบำรุงต้นเป็นยาอ่าฆ่าหญ้าปุ๋ยนะคะบำรุงต้นต่างๆนะคะ ไปที่นี่ได้เลยค่ะ ที่ร้านวิรัตการค้า หากใครอยากที่จะสอบถามว่า มีปัญหารากแห้งหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ โทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ